รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Bike Side Stories ปั่นเปิดโลก สวัสดีครับเพื่อนๆปั่นเปิดโลก วันนี้น้ำตาลและคริสซี่จะพาเพื่อนๆมาปั่นย้อนรอยเส้นทางความประทับใจในเมือง Sydney เมืองที่มีสีสันและมีชีวิตชีวาอีกแห่งหนึ่งของโลก แต่ไม่ใช่เพียงเท่านี้ มนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้พิธีกรของเราต้องมาเยือนที่นี่ให้ได้นั้นก็คือ การปั่นจักรยาน เส้นทางแต่ละสายของเมือง Sydney จะมีเลนจักรยาน ป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ เกี่ยวกับจักรยาน และผู้คนที่ปั่นจักรยานจำนวนมากมาย จนไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ นอกจากนี้เมือง Sydney ยังมีร้านจักรยานที่ทำให้สองสาวของเราอดไม่ได้ที่จะเข้าไป ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ก็จะมีร้านจักรยาน Karen Street Cyclery ของลุงโทนี่ เจ้าของร้านจักรยานเจ้าแรกในย่านคาร์แลนด์สตรีทที่ใจดีให้เราสัมภาษณ์ เป็นไกด์พาสองสาวเดินดูรอบๆ และยังพาไปบุกดูถึงห้องทำงานกันอีกด้วย มาถึงที่นี่ทั้งทีสองสาวก็ไม่พลาดครับ ที่จะพาไปร้านคาเฟ่จักรยานเท่ๆ เก๋ๆ แนวๆ อย่าง Atelier di Velo ของคุณไหมที่ใจดีให้สองสาวของเราได้สัมภาษณ์พูดคุยและเดินชมร้าน นอกจากสองร้านนี้แล้ว พิธีกรของเรายังได้มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับร้านคาเฟ่จักรยานแนวๆ สุดฮิปสัญชาติไทยอีกด้วยครับ กับร้านโรโบคอก ถ้าเพื่อนๆมาถึงประเทศที่ล้อมรอบด้วยทะเลอย่าง Australia แล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจะพลาดไม่ได้ นั่นก็คือ Fish Market ตลาดที่รวบรวมอาหารทะเลไว้อย่างมากมาย งานนี้ก็ได้รับการการันตีความสดอร่อยจากสองสาวของเราครับ แต่เพื่อนๆปั่นเปิดโลก อย่าลืมพกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเหมือนกับพิธีกรของเรานะครับ อีกเส้นทางที่ใกล้ Fish Market ที่คริสซี่และน้ำตาลประทับใจมากๆก็คือ Darling Harbour ที่ที่ทำให้สองสาวของเราทึ่งไปเลยครับ กับจำนวนคนที่ปั่นจักรยานมากมายในเมืองนี้ ยิ่งมืดๆ คนปั่นก็ยิ่งเยอะครับ แต่ไม่ใช่แค่จำนวนคนปั่นจักรยานที่เยอะเท่านั้นนะครับ ที่นี่ยังมีอาชีพ Bike Messenger อีกด้วย ที่ที่ทำให้สองสาวของเราต้องรีบไปขอสัมภาษณ์ถึงที่กันแต่เช้า พี่ๆ Bike Messenger แต่ละคนก็ไม่ธรรมดาครับ ปั่นส่งของกันวันหนึ่งมากกว่า 50 กิโลเมตรครับ นอกจากพี่ๆ Bike Messenger จะให้สองสาวได้พูดคุยด้วยแล้ว พี่ๆเขายังใจดีแนะนำเส้นทางปั่นให้กับสองสาวของเราได้ลองปั่นเที่ยวในเมืองนี้อีกด้วยครับ เส้นทางแต่ละที่ที่สองสาวของเราได้ปั่นก็สุดยอดทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮปาร์คสวนสาธารณะใจกลางเมือง Sydney ที่บรรยากาศดีและร่มรื่นมากๆ จนสองสาวไม่อยากกลับบ้านกันเลย หรือจะเป็นที่ย่านเซอร์รีฮิลที่มีวิวบ้านเก่าๆ สวยๆ ให้เราได้เห็นตามริมข้างทาง และยังมีเส้นทางปั่นชิลๆ สวยๆ ตรงชายหาดที่เป็นที่นิยมของคนที่นี่ อย่างบอนไดบีช หรือจะเป็นบาร์มอโลบีชชายหาดที่มีผู้คนพลุกพล่าน และมีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งของ Sydney ครับ บรรยากาศสวยเกินบรรยายเลยล่ะครับ นอกจากจะได้ปั่นชมวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ กันมาแล้ว ในทริปการมาปั่นจักรยานเที่ยวครั้งนี้ พิธีกรของเรายังได้มีโอกาสไปแจมปั่นจักรยานเล่นกับแก๊งจักรยานเด็กน้อย ที่เลนคอฟ National Park สวนสาธารณะที่เป็นเสมือนผืนป่าเล็กๆ ที่อยู่ทางตอนเหนือของ Sydney อีกด้วยครับ นอกจากจะได้ปั่นเล่นกับน้องๆแล้ว น้องเรเน่ยังมาเป็นไกด์พาพิธีกรของเราไปกินไอศครีมแสนอร่อย และแวะมาทานอาหารอร่อยๆที่ร้านอาหารสัญชาติไทยใน Sydney อย่างร้านไทยสกายบาร์อีกด้วยครับ พิธีกรของเราก็อดที่จะประทับใจไม่ได้สิครับงานนี้ แต่ไม่ใช่แค่เพียงมิตรภาพที่ได้จากแก๊งเด็กน้อยนะครับ สองสาวของเรายังมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆคนไทยที่เป็นขาปั่นจักรยานของที่นี่ด้วย และก็เป็นทริปปั่นที่ทำให้สองสาวของเราได้มีโอกาสสัมผัสบรรยากาศที่นี่กันอย่างเต็มอิ่ม ไปพร้อมกับจักรยานคู่ใจจริง ๆ ครับ